ไหนงามปะ สวยไหม ก็ กำลังหนักเลยครับพริก โอเคไป สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมแม็กวีรพลนะครับกับสวนพริกช้างน้อยบ้านสวนนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตประมาณช่วง3เดือนนะครับ3เดือนกว่าๆเกือบจะเข้า4เดือนแล้วครับตอนนี้กำลังอัปเดตการเก็บพริกอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับไปอันนี้ก็มีนะครับ โอเคเห็นไหม โอเคไป มาดูฝั่งนี้ นะครับ ก็ในส่วนที่ผมกำลังเก็บอยู่ก็ จะเป็นพริกแดงนะครับพริกแดงแล้วก็ปนโคกด้วยนะครับ แถวบ้านนี่จะเรียกได้หลายชื่อนะครับ เขาเรียกว่าพริกห่ามภาษาอันนี้เนาะ ภาษากลางเนาะพริกห่าม บ้านผมเรียกเหิม <laughs> นะครับแล้วก็ สีกาแฟสีโครกนะครับ มีหลายสีนะครับเรียกมันสามารถเรียกได้หลายอย่างครับ ก็ตัวนี้ครับทิ้งไว้ในถุง ประมาณ1วันครับแดงแดงเกือบทั้งหมดเลยแค่1วันนะครับแดงเกือบทั้งหมดเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวพามาดูครับ อันนี้จะเป็น นี่ครับเจาะเข้าไปครับ จะเป็นรอยเจาะของแมงวันทองนะครับ นี่ครับเจาะเข้าไปแล้วมันก็จะไปไข่ใส่ด้านใน นี่ประมาณนี้ อันนี้จับอันอื่นไม่ได้ทิ้งดีกว่า <laughs> ก็นะครับ พวกนี้ที่เห็นเยอะๆเนี่ยครับ ไม่น่าจะเกิน5วันนะครับ มันจะเริ่มทยอยแดงแล้วเนี่ยเห็นไหม เริ่มทยอยแดง ปกติผมสามารถทำให้ดกมากกว่านี้ได้นะครับเพราะว่าปกติตรงนี้ครับมันจะเป็นพริกนอนหมดเลย นะครับมันลูกดกดกเกินแล้วมันก็นอนนะครับ เราต้องพยุงดีๆครับ ตอนนี้ผมก็เลยให้ คนแก่นะครับแกมา ปักหลักพยุงต้นขึ้นมานะ อาจจะเห็นได้เลยเพิ่งปักหลัก แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูโซนฝั่งนู้นที่มันยังไม่ได้ปักหลักนะครับ โอเคมาข้ามมา ฝั่งนี้ นะครับ เนี่ยอันนี้ น่าจะปักหลักได้ประมาณช่วง ไม่ถึง 4-5 วันครับอันนี้ กำลังจะฟื้นแต่ฝั่งนู้นนะครับ เพิ่งปักหลักเสร็จเมื่อวานมั้งตัวนี้ จะนอนต้นอยู่อย่างนั้นเลยครับต้นหนึ่งที่ผมคร่าวๆกะไว้ครับประมาณครึ่งโลครับ เกือบครึ่งโลก็ครึ่งโลครับ ถ้ารวมพริกเขียวด้วยบางต้นก็ประมาณโลนึงไปเลยนะครับนี่สังเกต นี่อันนี้ใช่หมดเลย ถ้าไม่เก็บออกนี่ประมาณไม่เกินพรุ่งนี้หรือเมื่อรืนครับ 1-2 วันก็จะแดงแล้ว ครับ อันนี้ก็จะเป็นพริกแดง อันนี้ผ่านมา 3-4 วันเองนะครับแดงแล้วครับ ประมาณนี้เลย มา เป็นไงบ้าง โอเคครับ เดี๋ยว ผมจะพาไปดู โซนฝั่งนั้น ฝั่งคนเก็บ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับจะเป็นแตงนะครับ ผมไม่รู้ว่าใครเอามาปลูกไว้ นะครับ อันนี้จะเป็นฤทธิ์ของหนอนนะครับ หนอนกัด จัดการไปแล้ว ไป เดินมาอีก นี่ครับ คร่าวๆน่าจะได้ ตอนนี้เก็บได้ประมาณ ฮอด10 โลไปเฮ้ยไม่ไง
สองคนก็ได้อยู่
สองคนไหนได้10 โลอยู่เนาะ ได้ครึ่งสวนนะครับ โอเคนี่ทิ้งไว้ เดี๋ยวถ้าเก็บไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็บำรุงต่อ แพนกล้องมาฝั่งนี้ทีนี้ที่เก็บเสร็จแล้ว ก็จะเป็นลักษณะนี้เลย ค่อยๆแพนมา ก็ฝั่งนี้จะดกนิดนึง ไม่ไงอัน โซนท่านี้ส่งได้หลายบ่ฝั่งผุนบ่ค่อยได้หลายมันบ่ โซนฝั่งนี้มันสีดกครับมันสีแดงหลายกว่าถ้าฝั่งนั้นไม่ค่อยแดง ก็ น่าจะได้ เยอะอยู่ครับวันนี้ กะประมาณ20 โลได้มั้ง 20-30 โลได้ครับวันนี้แต่พรุ่งนี้วันหรือวันมะรืนเนี่ยครับเดี๋ยวผมก็จะทยอยฉีดพริกอย่างละครึ่งครับน่าจะวัน2วันเก็บครั้งหนึ่งครับ วันละ10 โล 20 โลก็พอแล้วก็ ถ้าผ่าน นี้ไปแล้วก็ค่อยๆทยอยเก็บครับอาทิตย์หนึ่งเก็บสัก2 ครั้งนะครับ ประมาณนี้ ไป เรามาดูกัน มีโรคบ้างนิดนึงครับอันนี้จะเป็นเชื้อรา ไม่ใช่เชื้อรา แมงวันทองมันเข้าไปเจาะ ไปไข่ใส่ด้านในนะครับ มีบ้างครับโรคเนี่ย จะสังเกตเลย ที่เอาพยุงขึ้นเนี่ย มันยังไม่แข็งแรง เดี๋ยวรอหยอดปุ๋ย โอเค แผ่นกล่องมาทางพุ่น พวกนี้กำลังดกๆเลยครับ จะสังเกต อันนี้ผมเน้นจำนวนต้นนะ เดี๋ยวถ้าเก็บ รุ่นนี้ออกไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการหยอดปุ๋ยนะครับ หยอดปุ๋ยแล้วใส่ปุ๋ยน้ำหยดเพื่อเร่งให้มันโตขึ้นนะครับ ก็โอเคครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวใครมีอะไรสงสัยยังไงนะครับทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ถ้า ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับครับวันนี้ช่างน้อยบ้านสวนกับผมแม็กพิรพลขอสวัสดีครับ โอเค